สบายดีเด้อป้าลุงล็ซีทุกท่านได้มีต้อนรับข้าสุสอนข้าจอยเด้อเมื่อนี้กขาลงมาใส่บาทพี่น้องน้องว่าอยากลงมานำสบายดีกันหนุบมาดิมาดิแนมนี้นี่นี่แนมนี่แนมนี่สบายดีนาบบนาบบรถไถยรถไทรถไทจ้าวจ้าวจ้ารถไทยจ้าว ลมบริลออพี่เราหน้หนาวอากาศเย็นเย็นเฮ้ถอดงนี่ดูมันหนาวเนี่ยมึงไงมึง่ยมึงหนาวแตกอะเมื่อ้เม่ใ่้อาออกบเอาสสบายดีงามๆปะ

บอกปลลุงไหมว่าบานลงมาใส่บาดมาลงมาใส่บาดเด้อปลาลุงหา,บ,าบุญน้ำกันเด้อลงมาถูก้จงลงมาถูกอืมบาดเย็นงนอลม Bà nhìn nam nhắn bạn nhưng nó mưa nhiều đâu đúng đó bạn nhìn bưa, yêu. chị mưa yêu เยน้องเนีเนาะยศนาวลร้รวเสือยังลูเสือยังบูบู่ะน่บงบางตัวยังลาบูบูลาบูบูาบูบูบังเตะกัแม่ได้นอนบมาแม่กอดบอ

ไอ้โทนไอ้โทนลงมาเสีบาทบนไอ้โทนลงมาเสีบาทไอ้โทนหน้าก็แพงไปแล้ว ลงม,ม,มากระแพงลงม,มากระแพงผู้หรือลงมาบ่ของนั่งบ่รือว่าของตู้แหน่ทอนลงม,มาเฉยบ่ไอทิดบ่ลงม,มาบ่ไอ,อทิดนะ่ะเอบ่อได Em nhà bà dục tháng rồi. em ơi. Em ơi. Nàng đúng ở thằng này năng cả nàng luôn Xay mà cả nàng Cái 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 à Bún Rồi thôi, nào. thôi, nào. thôi nào. มาซุปอ้าวตันที่ไอทอนไอทอนน่ะเอาทนจะลงง่ะอันนั้นไม่ได้ลงเฮียนไม่ใช่หําเลิกเฮียนเลิกใช่บานบ่ ใหบิดอ่าเยอ่าเขาจะเริ่มพรอนบรรดาอกสนญาติโน่ดื้อนอ่อบรรจุโกใต่โขกเหนือนาะเป็นประกาศนอทะลุอ่ะเรื่องหาเจ้าทนอเรุ่งมาจะใ่ดื้อน่เอาได้ไหมกรพวยแล้วนอ่อพรวนย่ไมรื่ายไรเหื่องอะไรงานนอ่เอ เอาลงมาใส่เว no uh, ่าใส่เท้าแล้วก็ตักบาตรแจกโต๊ะแล้วก็ไปแจกมัอีกเนาะเออก็เอาตรงตรงศอันนอ้อ่าอ่ะชลวจันเตห้อเดียวน้อโมนี้อแต่ว่าออกสนาโยมนผู้ใดมิจะเปจนกราก็ก็เล่นหน้าประชานนนำดาวดื้อเนาะตรงทศสมุนีเนาะประกาศต้องถลยมเนาะทุกประจาออกต่วนใาญโยมเนาะ กติปกตไปทำบุญ็ได้จ <ference> ัดกระดิหน้าก็ได้เอหนึงใส่อยยนอนหมเ่ไอทอน่ะไอทอนงมาเชบาทได้สวัสดีเดนเ้ย นางนีดถงนางนีดิเตะกันแม่นะโอ้โอ้กลังลงมาป่าลุงเลยเนาะลลงมาดึงดึดึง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 บงดึึงดหนาวบ่าึึึ ไปบงยูไอทอนไอทอนมียังรอไอทอนทอนน้อง่ะไอทอนหิวแหงบ่ะจ๊ะไปตูตัวกับมานอนเพื่อนบ่ะี่ดงมาน้อง่เบบี้บ่นี่นะเบบี้บ่นี่นะมาด nè na, cục cục đặt cái nè, cúp Cúp, nén bằng nục, nục. vina. Nụ ừ. nụ nói lại gắn Nục ba. Nói nén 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 มึงไงไ,ไอไ,ไอบุญมาเนียคือใส่เสืออ้ออาดนี่ายานบาดบอลนออยนานบาดจักจื่นอนมาหนาก็ยังไป่ชวยลงมาแม่เไ,ไ,นะไอบุญมาไอบุญมานน้งไหนหน้องถ่ายอนอะ đang lần luôn mà. Nhươi, nhươi. à như ai như ai à ông à. ông ta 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 xài đeo đeo cái học của sao vậy A Phi đúng không? À, phí. Phí, phí.

กันท right? ูกันูเออฮะยี่ดาไปวางไว้ดูลูกมางอาไพุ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 พูจ้าเร็วเก็นไปวางไว้ทุะอันนี้ด้วเออมาๆวันนี้มาลัดด้ยบ่อนะลัดด้ยบ่อนะลัดคิ้วด้วยบ่อนะ ลมมหน้าบังลมแล้วเนาะมาพี่ลูกพี่พี่แม่อยู่พี่เมื่อม่แม่เอานี่ว้างนี่ก่อนเด้อจาก่อนมาเด้ออี มันถูดีก mm ันมาทูดีนี่นี่มาทูขากันนึ่งเออจาเดินจาเดินไมู่้จาบ่ะลูกอ่ะวางไว้หนี่วางไว้างไว้ถึงมั้นี่วางไว้ไปไปพูนไป ที่ที no. s okay. <S hey, hey, uh ่ลงมาผีน่ะไอ้ทอดนี่เห็นไหมไอ้ทอดนี่มีไอ้ทอดนี่ทำไปหายเงี้มัลาดนั่นนี่หายอยากไปน้ำอาทองก็ได้หายอยากได้โคงเงี้ยเราไม่อยากหายน้ำอาชีโด้มาผี อาอ้องนะคุณ hmm. ลุเนี่ยระวังเลยนี่างวังเสียมือเพิ่นบะงเสีมือเพิ่นะวนุ๊สมือนะเออทูจ้าานนี้นุ๊กเ้ยว่าข้นเดี๋ยวลูกอยนอ่ขึ้นเดี๋ลูกไี่ช่นมา โบคุณมาคนมากล้ออะอนเดาน้องาาเก็บยัานงานอะเ <Wh> อา,ขอาเ <c oughs> ข่าวาง <c oughs> ตีเข่าบุะซาบ่ได้เก็บหรอกเข่าตีแมกองนี่ใช่ไปดูไปไปเ <c oughs> ดี๋ยวกันให้เพืนไปก่อนโอเคอ,อะอะอีดาว่างเนี่ย Bye. Ok Thu cha lắm nè No, Rồi Nello. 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 Thu trà nấm Thu Nello. Nello. thu

มางนู้นน่ะตุจ้าวันนี้ตุจ้าโอ้ยคุกคุณทางนู้นรึเปทางคุกทางคุกเผาดาเจ้าบด้วยกบุ้กันนูกด้วจ้าไปแบบนี้เมื่อคุกไปหารถเท่าพุกไป ปูกลนะาอยู่คนป่ะปูกลนหามาไว้หรอกแลนเลยแลนป้าเม่บ่น่ะบังรถไดเลยลูก ันอาาาเลงไม่จ <ơn> <m> ับเขียนพัดนห้าอยู่คนหนึ่งแตนฉลพดคน วางแม่หาขุดแจกันรถนแจวาจนเยรถนวาดว่าจะนยรถนวาดชนะระวังลนะหาข้ามชันตุ้มเลยใุ่ญแจเลยหากุญแจรถเบิงู่แะยัปปี้เดีนปลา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 เมื่อพ่อกันอยู่เพือนเพื่อนอยู่เพื่อนพี่น้องเพือนเนปลุกไปไปขาเฮือนนะา เอาถืแม่แน่แม่จะเปิดประตูให้ป๊าป๊าป๊าถ<ส>ืเออเอบคุณค่ะเบิังบรรุมาอยู่ทางนี้บูรมาอยู่ฝั่งนี้อ่ะแม่เปิดประตูค่ะเข้าบรรุละขึ้นมาแต่ใส่บาทบารุงเอขินตรงแหละคือถอดดิท่องก็ได้เกิดฮะมาจังโมข้าไปเกินนะยันยันมาข้าบรรุมันหนาวมามาข้าเกิดไปลุกไป เด้อโอ้ยเก่งจังเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพาไปหน้าปะดูแล้วจ้ะพา,พาอยู่เพื่อนบู่้าตุา่มผ้าอยูพย่พาหน่ะมีตู้ไปได้ละเออเพอตู้ก็ได้ไปดิด

จับอ่ะเอ้าจับนี่นี่จับนี่แม่ชิปเปิดให้นี่เทไปวะนี่เฮ้ยชิเซ่ให้มาเด้ยอามาแล้วแม่ลูกมาสนามาแล้วแม่กดแม่มันนะเอ้าเอาเทะลูกเทใช่ไหมมาวันเหี้ยเละมาวันเหี้ย

mùa đông luôn mùa đông đó đông Uo đông mùa đông mùa đông mùa đông à đông à, à, mẹ đông đông mùa đừng mùa đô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 ng แกเสียกับเป็นเก่งแม่น,นี่นะโอเคอันนอนมานี่อ่ะแันได้ก่อนสะอ่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพ่นว้าชิลมมม,ม้ยไหม ันเก่งมื้อเช้านี่บ่ได้งอแงเนาะมนเก่งเนาะคนเก่งของแม่นี่คนเก่งของแม่จบ่ได้ีเงาได้มื้อเช้านีาลุงเอ้ย เอากินนีู่กเอาขึ้นมายัางขากล้องนะมันเกะกะลูกไนะมันเกะก,กะลูกนะนนฮะฮะนอนนอนที่นอนนอนนอนน่ะนอนน้ำพาย อนก็เอวัตบอเอวาตบ่นี่ยนะเอวัตนาวะนี่นี่ยเอวัตนาวะนี่นี่ยเอวัตธนาวะนี่นี่ยเอวัตนาวะนี่นี่ยไม่หล่าไปใช้มาบอกว่าลุงเนี่ยไปตู้จ้าไปตู้จ้าไปใช้บาทแชบาทบาทไปใช้บาทจ้าป้าลุงแช่บาทไปทจ้าลุงวัดไปชำบุญ ติดมือแม่เอาอ้อยนะี่ลองนะนะนี่พี่นอนแม่ไหนไหนจะกินข่าวเลยมาละกินข่าวเลยอันตัว,วนะตนหนึ่งมอเห็ด,อ,ดอืมยวชิตจำเจ้เรา,า้วจอยชิตช้องจำเจ้วกินหนึ่งเฮ็ดมาดู อีาหลายมึกินมาข้าวฮะต้มปลานิ่นไล้ดอกกินบ,กนบ่กินต้มปลานิ่นบ่ม่ตู้โทรมายังม่ตู้อาถามมึงตู้ยอาถามมึงไม่ตู้อยู่ โทรหาบ้านยังบ้านลงใช่บาทเถอะโทรหาบ้านยังตู้นี kommt, ่ลูกต้องด่านต้องแช่บาทเมื่อกี้น <huge. S 2> ี่นะเีหลบ้านเด้อประเด้๋คับขับรถอยู่ โทรมาบ่หยบ่งนยิ่างกนเอโอ้ดูดูดวยกินกินีย่างกไปหันที่นี่แตนฮอบ่ย่างชุมะากรขึ่นมาแต่แ่บานเมื่อกี้นี่หากระขึ่นมาแน้วกระว่างโทแล้วก็ทรหาด้วยนี่นะเห็นโทรมาใช่ดอกงองเก็นไปเดี๋พาพาไปเาอันพาแล้วก่อนเดีพาไป โอเคโอเคเราบอกผู้ตู่แม่ไวๆตู่แม่จ้ะใช่มให้ให้ให้ป็นบีโอเคโอเค้เออเออเออ่มีย่างบ่โทรมาชื่อบ่เอาเโทรไปถามมันกี่าแน่ต้า้าไปได้เอาง่เงินได้เออโอเคเถะน้ามากหนเออเเน้สุกใสู่่าูมีดอืโอเคโอเคเะ เือฮื้อฮื้อฮืมอฮื้อ้ยฮื้อลื yeah ้อฮื้อฮื้อฮืลอฮา้อฮลาอมห้อาอือ นอนปะแม่นรอบลูกฮึนอนปะแม่จอยหรอบ่บาดนานี่ปะปะสปะ ไอวาสนานอนก่อนสับปะรอ๋อนะลูกนี่มันช่ทางตาลูกนี่นะเนาะออกมาบ้านลูกนะเนาะคือบอกนี่นี่นี่เอาอามอนนี่อามอนขังเลยนอนใกล้บ้านนี่โอเคโอเคนี่นี่นอนกับเอแวดนี่จุ๊บอ่ะจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บอัดจุ๊บมาดจุ๊บอัจุ๊บอัแม่ลองไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อลูกนอนถ่าเด้อโอเคโอเคบอโอเคดูอโอเค แม่น้องเมย์กับข่าวกันเนอะโอเคเอากินเหรอเห็นไหม cozy. โอเคเสนอปลาลุงเลยเนาะคลิปนี้ปลาจอยกับสิขอจบคลิปไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะเออพี่น้องไอคลิปอันที่เมื่อวานนี่นะก็คืออันอันเอามูไปเดี่ยงไปจำผีบ้านผีนั่นนะพี่น้องเนาะปลาจอยลบก กับไายกับบได้อัดอันเบาอีเยี้ยม,ม,มากมากพี่นอมม้องเมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวปไปจอยที่มาที่บายเลยก็คือเอากระลูลกอ้ายของบ่าวบุญเข่ามาบ้านเนาะเข่าในหมู่บ้านก็คือตายบ้านอื่นเอาเอาผีเขาบ้าเนี่ยพี่น้องเนาะก็เลยเอาไปจ้ำผีบ้านไปจ้ำผีหออีเงอยูนี่แหละพี่น้องเลยเลยเอาหมูไปให้เพิ่นกินเมื่อวาน,นีเนาะก็คือไปล่างบ้านก็คือไปว่าเขาเอาสิ่งที่พอดีเขาบ้านนะคะก็คือเอาหมูไปล่างไงสินะพี่น้องเนาะ คือจำผีฮะ,ะเนี่ยเนี่ยไอสมมุดบาเอาเอาเอาซบขามาว่านสินะเขามาในหมู่ว่านสินะพี่น้องก็เอาหมูไปล่างเอากระดูกกับไปล่างคือเกนะ้าเนาะสมุดบาคือท่องคนท่อง่าสมมุด่าคือคนท่องบ่ม,งมีพ่อนี่กะเอาหมูไปจำผีคือเก้าพี่น้อะงนะกจ็จำบังหันคือเก้าก็คือพีอีแหละ ที่ประจำบ้านของป้าจ้อยนะพี่น้องเนาะแบบปลูกปักรักษาที่แบบว่านั่นเนี่ยพี่น้องคููบ้านครูเมืองขนาเนาะไปปะคลิปนี้ป้าจ้อยก็สิบปแล้วพี่น้องไปกับเขากอนเนาะไปแล้วพาน้องวัสนาลงใส่บาตรน้ากันพี่น้องเลยมือนี้เนาะเช้านี้บาสบอลลงเพลินอยากลงน้ำกาดกันหนาวหนาวไปปะไปแล้วสบายดี